ตอนนี้พี่คงโกรธแล้วสินะคะ ฉันจะบอกเธอเป็นครั้งสุดท้าย ว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำจะไม่แม้แต่จะฟังฉันด้วยซ้ำฉันเจ็บนะคะรุ่นพี่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะรุ่นพี่มันจีฉันขอโทษอะไรของเธอ ฉันไม่คิดเลยว่าพี่รุ่นพี่จะรู้สึกแย่ขนาดนี้พูดอะไรของเธอนะ อะไร เป็นอะไร
นี่เธอเป็นใครกัน เมนจ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอเป็นเด็กปีสองไม่ใช่เหรอ คิมมินจี
รุ่นพี่มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะรุ่นพี่ที่วิ่งเข้ามามาช่วยพอดี ได้จังหวะแล้วอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรค่ะรุ่นพี่ ฉันผิดเอง ฉันจะไม่เข้าใกล้พี่ยุนอีกแล้วค่ะขอร้องหยุดเถอะนะคะ นี่สามินแจเธอพูดบ้าอะไรนะ
นี่พอได้แล้ว เธอเขียนโพสต์นั่นจริงๆสินะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เธอมาที่นี่ แล้วก็ทำให้มินแจร้องไห้สินะ
ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนโพสต์นั่นนะคะ อะไรกันอะเธอเขียนเหรอ
บ้าจริง นั่นก็เลยไม่พอใจสินะ
ไปกันเถอะมินเจ
อะไรกันเนี่ย ทุกคนคิดว่าฉันเขียนโพสต์นั่นจริงๆงั้นเหรอ ฉันได้รับสายจากยูนาเลย ฉันขอโทษนะยูนา ตอนนี้ฉันไม่สามารถคุยกับเธอได้จริงๆ ฉันคิดว่าทุกคนคงจะรู้ว่าฉันเป็นใครและกำลังพูดถึงเรื่องนั้นอยู่ ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กันนะ ฉันควรทำยังไงดี ควรไปหาตัวคนทำดีไหมนะ
เธอบอกว่าไปซื้อกาแฟนี่ไหนล่ะกาแฟ แล้วเธอก็ไม่กลับมาสักที เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ยูนาจะเชื่อฉันไหมนะ
บอกฉันมาสิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านไปด้วยกัน มินจีขอร้องล่ะฮะ
คือว่า บอกไปสิ ยูนาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะ เธอต้องบอกยูนา ฉันได้คุยกับโชมินแจมา เธอคิดว่าฉันเป็นคนเขียนโพสต์นั้น เพราะงั้นฉันเลยจะคุยกับเธอให้เข้าใจ แต่เรื่องมันก็วุ่นวายไปหมด คนอื่นก็ได้ยินเรื่องนั้น
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ
ฮะ
ทำไมเธอถึงไปหายีนั่นล่ะ เธอเขียนโพสต์นั้นจริงๆงั้นเหรอ
เธอก็คิดเหมือนคนอื่นเหรอ เธอคิดว่าฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
เธอกำลังพูดบ้าอะไร ทำไมฉันถึง
แล้วทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ
มินจีใจเย็นก่อนสิ ฉัน
มีช่วงหนึ่งที่ฉันเคยรู้สึกอิจฉา นั่นมันก็จริงอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ไม่คิดที่จะพูดเรื่องแบบนั้นหรอกนะ
ฉันรู้มินจี ฉันรู้จักเธอดีที่สุด สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดก็คือ เธอไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่แรกเลยนะ เพราะฉันเชื่อเธอ
จริงเหรอ เธอเชื่อฉันจริงๆงั้นเหรอ เธอไม่สงสัยในตัวฉันสักครั้งเลยใช่งั้นเหรอ วันนี้ฉันจะกลับคนเดียวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
ยายโชมินจ้า ให้เรื่องมันจบวันนี้แหละ